สวัสดีค่ะ ในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินของเรา มีผลไม้หลากหลายชนิดให้ได้เลือกรับประทาน ซึ่งผลไม้ถือได้ว่ามีความจำเป็นไม่น้อยกว่าเนื้อสัตว์ นม ไข่ หรือผักต่างๆ วันนี้จึงขอนำเสนอสาระดีๆ เกี่ยวกับผลไม้มาฝากค่ะ เผื่อว่าใครที่ไม่ชอบทานผลไม้ จะได้หันมาสนใจมากขึ้น ตัวอย่างเช่น กล้วยน้ำว้า จะให้ประโยชน์แตกต่างกันดังนี้ กล้วยน้ำว้าดิบ ช่วยแก้โรคกระเพาะอาหาร กล้วยน้ำว้าห่าม ช่วยแก้ท้องเสีย กล้วยน้ำว้าสุก ช่วยแก้ท้องผูก กล้วยน้ำว้างอม ช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย ต้านโรคมะเร็ง สับปะรด ประโยชน์ของสับปะรด มีวิตามินซีสูง ย่อยง่าย ลดน้ำหนัก ต้านการอักเสบ ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง กระดูกแข็งแรง ลดความเครียด ลดความดันโลหิต บำรุงผิว มะม่วง ประโยชน์ของมะม่วง มะม่วงดิบ เต็มไปด้วยวิตามินซี มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ช่วยป้องกันหวัด เลือดออกตามไรฟัน แก้ร้อนใน มะม่วงสุก เต็มไปด้วยวิตามินเอ และเบต้าแคโรทีน ช่วยบำรุงสายตา และยังมีฤทธิ์เป็นยาระบาย มารักสุขภาพด้วยการทานผลไม้ และอุดหนุนผลไม้ในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะ
พวกเราชาวสปกเลย จะมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน เพื่อให้เกษตรกรอยู่ได้อยู่ดีมีความสุข